สวัสดีครับพี่น้องครับ เนาะสวัสดียามมื้อแลงประมาณ6 โมงกว่าๆพี่น้องครับกลับจากการออกกำลังกายก็ เลยเฮ็ดคลิปจังน้อยพี่น้องครับบ่มีหยังดอกเป็นเฮ็ดคลิปเล่าเรื่องธรรมดาก่อนที่จะมี คลิปอื่นๆเนาะก่อนจะเป็นคลิปพวกให้ความรู้ต่างๆนานาเกี่ยวกับการทำ เกษตรเนาะ เราก็จะพามาชมบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องครับนี่6 โมงกว่าๆโชคหมาขาวนะครับแล้วก็จะพาไปเดินดูป่า เนาะ เดินดูป่าดูต้นไม้ซึ่ง ในที่นาของเรามันก็จะพอจะมีอยู่นะครับพอจะมีอยู่เนาะ คลิปนี้ก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างนี้ก็ ช่วงหน้าฝนนะครับผมช่วงหน้าฝนนะครับก็จะมีการปลูก พวก ถั่วพวกบวบเนาะ แล้วก็มีการเดินท่อน้ำนะครับผมเดินท่อน้ำในการปลูกต้นไม้ ช่วงเมื่อกี้ก่อนที่จะมาถึงหน้าฝนมันก็แล้งมากๆแล้งจัดๆเนาะเราก็ถ่าย เราก็ได้ ต่อสายน้ำต่ออะไรไว้นะครับ เนาะต่อสายน้ำต่ออะไรเป็นระบบน้ำ ตามข้างที่พักอาศัยของเราข้างเฮือนของเราก็ เนาะ ก็สิร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นะครับผมหลักๆก็คือต้นบักม่วงนะครับต้นบักม่วง แล้ว พื้นที่ตรงนี้นะครับผมพี่น้องครับพื้นที่มองนี่ตะเกามองเฮือนเฮาเนี่ยนะครับผม ระหว่างที่พักอาศัยของเรามันจะเป็นโพนเก่านะครับผมเป็นโพน ภาษาอีสานก็เอิ้นโพนเนาะเป็นโพนเป็นเนินดินนะครับผมซึ่งเป็น ปลวกมันได้สร้างขึ้นมาแล้วก็เกิดการทับถมขึ้นมา นานหลายปีนะครับผม เมื่อก่อนก็จะเป็นโพนฝ้ายโพนปลูกฝ้ายที่เรามาทอเสื้อผ้าเนาะ แล้วก็ปลูกพริกมะเขือขิงข่าตะไคร้อะไรต่างๆนานาแล้วก็มีมะละกอ ตามฤดูกาลเนาะซึ่ง ปู่ย่าตายายเราทำไว้นะครับบริเวณนี้เนาะ เนี่ย ด้านหน้าบ้านเนาะหน้าบ้านก็จะเป็นพวกไม้แดงกับมะม่วงต้นไม้แดง นะครับต้นไม้แดง ซึ่ง นี่เขาก็โตมานานแล้วล่ะ เกิดขึ้นเองเนาะเขาเกิดขึ้นเองหลังๆมาผมก็ได้มาปลูกผักหวานป่า นำผักหวานป่านะครับผมพี่น้องครับมาปลูก แซมกับ ไม้แดงซึ่งมันต้นโตแล้วเนาะ ระหว่างนี้เราก็ได้เดินออกมาหน้าบ้านเนาะเดินมาหน้าบ้านแล้วก็จะพามาชมเรื่องราวเกี่ยวกับป่าชุมชน ซึ่งเคยได้ทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะเป็นป่าชุมชนของเรา นี่คือบรรยากาศและเสียงซึ่งมันเกิดจากแมลงเนาะเกิดจากแมลงและก็สัตว์เล็กๆอยู่ตามป่าตาม ดงแห่งนี้นะครับผมพี่น้องครับ พื้นป่าแห่งนี้ เนาะพื้นป่าแห่งนี้เราก็จริงๆแล้วผมก็ได้ อยู่ในวิถีแบบนี้มาตั้งแต่เล็กเกิดมาก็เจอเลยนะครับเป็นพื้นป่าชุมชนแห่งนี้เนาะ เป็นพื้นป่าชุมชนซึ่งตอนนี้ถือว่าโอ้โหต้นหมากรากไม้นี่ เห็นแล้วชื่นใจมากๆนะครับผมเขียวขจีด้วยฤดูฝนนะครับผมด้วยฤดูฝนที่เข้ามานะครับผมและตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวของการ เข้ามาหาอาหารป่านะครับผมอาหารป่าอาหาร นั่นก็คือเรื่องราวของเห็ดนะชัดเจนเลยเรื่องราวของเห็ดเนี่ยนะครับผมช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าเห็ดเพาะเห็ด ไคลนะครับผมเห็ด ปลวก นะครับผมแล้วก็เห็ดอีกเห็ดน้ำมงน้ำหมากเห็ดหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมซึ่ง เยอะแยะมากมายในป่าชุมชนแห่งนี้นะครับผมก็จะเยอะเนาะก็ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องครับ เห็นไหมพี่น้องครับเสียงจากแมลงธรรมชาติพี่น้องครับ ตอนเย็นๆนะครับผม ที่เห็นนี่ก็ เป็น ไม้จิกไม้ติ่งไม้หั่งพี่น้องครับ ไม้กุงไม้ซาด ไม้แดงประดู่เนาะ พยุง ก็จะมีบ้างปรับปลาย พวก พักติวพักเมกพี่น้องครับนี่ก็สิเกิดมีนะครับเยอะแยะมากมายเนาะเนี่ยครับพี่น้องครับ ซึ่งถนนสมัยก่อนก็จะไม่มีถนนลาดคอนกรีตแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะอาจจะบ่มีดอกนะครับผมถนนลาดคอนกรีตแบบนี้นะครับผมเป็นถนนซึ่งเป็นทางเกวียนทางวัวทางควาย เป็นโศกเป็นหยังพี่น้องครับมองนี่ตะกี้ หลังๆมาก็มีการพัฒนาแล้วก็ คนเฮานะครับผมก็ออกมาอยู่ ท้องไร่ท้องนา จากเมืองออกมาอยู่ป่าอยู่ท้องนานะครับผมนาก็กลายเป็นบ้านนะครับจากคนสองคนกลายเป็นชุมชนกลายเป็นหมู่บ้านไปพี่น้องครับก็ เดี๋ยวออกมาอยู่น้ำกันนะครับผมออกมาอยู่น้ำกันเป็นหมู่กันนะครับผมใน ท้องทุ่งนานะครับผมนะพื้นที่โชคหมาขาวแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นไหมพี่น้องครับก็ คลิปนี้ก็จะพาชมนะครับบรรยากาศ ในพื้นที่นาซึ่งผมอยู่นะครับ และก็ได้มีโอกาสนะครับผมพี่น้องครับได้มีโอกาสมาซึมซับบรรยากาศซึ่งเราห่างหายไปประมาณเกือบ40 ปีเนาะประมาณเกือบ40 ปีกับการห่างหายไปจากการได้มาอยู่กับ วิถีบ้านนาเนาะแบบเนี้ยนะครับผมพี่น้องครับ ป่าสองข้างทางเลยนะครับผมแต่ความเจริญเข้ามานะครับผมเราก็ได้มีถนนดีๆใช้แบบนี้นะครับผมพี่น้องครับแล้วก็มีเรื่องราวของ ไฟฟ้านะครับผมประปาหมู่บ้านนะครับก็ได้ เข้ามา โดยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับผม ซึ่งนะครับผมเข้าพัฒนาบ้านเมืองเราก็ได้อยู่ สุขสบายกันเนาะกับเรื่องราวของนะครับผมไฟฟ้าประปานะครับผม เทคโนโลยีต่างๆนานานะครับเริ่มพาดผ่านเข้ามานะครับแต่ป่าพื้นนี้ก็ยังอยู่เนาะเนี่ยป่าพื้นนี้ป่าชุมชนของเรานะครับผมพี่น้องครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ยัง สร้างแหล่งอาหารนะครับ ผมได้เห็นชัดเจนสร้างแหล่งอาหารสร้างเชื้อเพลิง นะครับ เราได้ใช้ฟืนจากตรงนี้ฟืนที่ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ผมพี่น้องครับเกิดจากต้นไม้ที่มัน หักลงมานะครับ ผมหมดอายุไขของมันก็เราก็ได้สามารถเก็บไปเป็นเชื้อเพลิงได้ พลังงานได้เนาะกับฟืนกับต้นไม้ซึ่งนะครับนี่คือ ป่านะครับ ผมเป็นป่าชุมชนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ผมเรื่องราวกับบรรยากาศยามเย็นแล้วก็พามาดูป่าชุมชน ซึ่งมีอยู่ ยังมีอยู่นะครับ ผมในพื้นที่ของ บริเวณใกล้ๆเคียงฝั่งตรงข้ามกับที่นาของผมเนาะก็ได้เห็นนะครับ ผมพี่น้องครับกับป่าซึ่งยัง น่าชื่นใจ ซึ่งยังพอได้เห็นต้นไม้ซึ่งมันสูงแบบท่วมหัวแบบนี้พี่น้องครับเนี่ยนะครับผม เนาะขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งใหม่และเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมเอาไว้ติดตามกันในคลิปหน้าเนาะนะครับผม ขอให้มีความสุขและสวัสดีครับผม